สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะครับ วันนี้ผมก็มีเจ้า Cbr หกห้าศูนย์ F จริงๆ คันนี้เป็น ซี บี นะครับ แต่แปลงหน้ามา คันนี้รถมาก็คือมีการสะดุดลูกค้าแจ้งมาว่าขี่ไปแล้วมันสะดุดอึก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 นะครับ เราก็จะมาแก้ไขกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่า อาการรถมันเป็นยังไงนะ ตอนสตาร์ทแล้วเดินเบาทิ้งไว้นะครับ สูบที่มีปัญหาคือสูบที่สี่นะครับ ไม่มีการจุดระเบิดนะสูบที่สี่นะ สูบที่สี่ไม่มีการจุดระเบิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าเป็นที่หัวเทียนหรือว่า direct coil นะครับ สูบที่สี่นะ ก็อยู่ฝั่งนี้เลย ไม่น่าจะต้องถอดถังหรือเปล่า ดูก่อน ถ้าถอดแฟริ่งข้างนี้ออก แล้ว ล้วงเข้าไปถอด ชุดหัวเทียนได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวถามลูกค้าอีกทีว่าจะเปลี่ยนหมดสี่ตัวเลยหรือเปล่านะหัวเทียน แต่เราจะเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าเป็นที่หัวเทียนจริงหรือเปล่านะฮะ เราจะเปลี่ยนหัวเทียนเข้าไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะให้เราเปลี่ยนหมดหรือเปล่าแต่ถามไปแล้วเงียบ จะเปลี่ยนตัวเดียวไปก่อนแล้วกันเซฟงบ ตัวที่มันบอดนะครับ เปลี่ยนยกชุดนะฮะหัวเทียนสรุปไปลุยถอดกันนะครับ หลังเครื่องก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ จำได้ไหมตอนแรกมันเป็นสภาพไหนนะ ตอนนี้มันก็สะอาด เอี่ยมนะครับ หาของไม่เจอนะตั้งนานนะ เราว่านึกว่าของหมด เสร็จเรียบร้อยครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอ่อ ตัวนี้มันเป็น ซี บี นะ แปลงมาเป็น ซี บี อาร์ ตัว F นะครับ แฟริ่งก็น็อตค่อนข้างจะมั่วนิดนึง ลูกค้าใส่มานะครับ มัน น็อต เกลียวปล่อยบ้างอะไรบ้างนะ ก็ใส่ยากนิดนึงนะครับ รถแปลง เปลี่ยนหัวเทียนกรองอากาศ ทำความสะอาดหลังเครื่องนะครับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแจ้งลูกค้ามารับรถกลับบ้านนะฮะ ตอนแรกรถมีการสะดุดนะ ตอนแรกอะสะดุด แปลทิปขี่กลับสะดุดเช็ค หัวเทียนบอร์ดหนึ่งตัว แต่ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ทั้งเซ็ตนะ ตอนนี้ก็เสียงเดินเบาก็ปกติ ไม่มีอาการสะดุดปุกปักปุกปักปุกปักเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ โอเค ใครสนใจส่งซ่อมนะครับ G-Devil Shop Superbike ยินดีให้บริการทุกค่ายทุกคันครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
หลังจาก service เสร็จเราล้างรถให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ยกเว้นคันที่ลูกค้าไม่ได้นัดไว้ก่อน แล้วก็รีบมาเอาเราจะล้างไม่ทันนะแบบนั้นนะ ล้างให้ฟรีครับ